อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า อันนี้เป็นภาพบรรยากาศลานกางเต็นท์ ตอนนี้เวลาจะหกโมงแล้ว เดี๋ยวจะไปเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานารายณ์กัน
เมื่อสายฝนหล่นลงจากฟ้า
ไปผานารายณ์อีกสองร้อยเมตร
ฉันเฝ้ามอง นอกหน้าต่างนั้นยังคงเห็น เธอเต้นรำเปียกปอน หมู่ใบไม้โบกมือทักทาย
บรรยากาศผานารายณ์
สายลมเพื่อนเก่า
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
ดังคืนวันที่เคยล่วงผ่านหวนกลับ คืน
บรรยากาศโดยรอบ
เมื่อยามร้อนเดือนเม
เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนู้นนู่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 น
ษา อ่อนล้าโรยแร
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค
ง ดวงอาทิตย์ยังส่อง
ไป
เอาพี่เป็นวิดีโออ่ะ
แสงลอดไป ในความทรงจำ
แต่ว่าแต่ว่าปีที่แล้วเดินนะแต่ปีนี้ไม่ได้เดิน
หมู่ใบไม้ ร่วงโร
ปีที่แล้วจะไปเชียงดาวเขาปิด
ยปลิวไปตามสายลม
ใช่ใช่
นกตัวพุน
แต่ไม่มีที่ไหนชันนั้นนี่แล้วมั้ง
ที่เคยชื่นชม หายไป
ใช่เมื่อวานที่เราดูเราโอ้โหชะงันหินน่ากลัวมากเลย
ที่ เป็น เมื่อลมหนาวพัดโชยมา
จริงๆแล้วถ้าหนูเดินอย่างเดียวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วใช่ไหม
ค่ำคืนแสนนาน
มีจะถ่าย
ฟัง บทเพลงของดวงจันทร์กล่อมควันในยามนิทรา
อืม
มีเรื่องราวของวันก่อนซ่อนอยู่ในแสงดาว
ตกมาใหม่ไหม
ยังคงคิดถึงเธอเปลี่ยนไปเพียงฤดูกาล
โอ้เนี่ยมันจะฟุ้งมากเลยนะ มันจะไล่หมอกลงมา อืมข้างล่างก็ต้องมี จริง สวยอะมี สวยอะมีอยู่นะสวยถ่ายรูปดีกว่าปะสวย แต่พอเดี๋ยวพอออกแล้วมันจะกดลงมาเออคือถ้าอยู่อย่างนี้คือต้องมาภาวนาแล้วนะ
เมื่อยามร้อนเดือนเมษา อ่อนล้าโรยแรง ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงลอดไป ในความทรงจำ
จริงครับ ของน้องไง ก็ได้ดูหมอกสมใจ
หมู่ใบไม้
บรรยากาศ
ร่วงโรยปลิวไปตามสายลม
ดูพระจันทร์พระจันทร์ยังอยู่เลย
นกตัวคุ้นที่เคยชื่นชม หายไปไม่กลับคืน เมื่อลมหนาวพัดโชยมา ค่ำคืนแสนนา
ไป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 
น
ไปต่อกลับไปต่อ
ฟังบทเพล งของดวงจันทร์
ไปต่อ ไม่ไปต่อแล้ว
กล่อมขวัญในยามนิทรา
กลับ กลับไปกิน กลับไปกิน
มีเรื่องราวของวันก่อน ซ่อนอยู่ในแสงดาว ยังคงคิดถึงเธอเปลี่ยนไปเพียงฤดูกาล ยังคงคิดถึงเธอเปลี่ยนไป
ก็เลยดี เก้าโมงห้าสิบเก้านาที อ่ะ เริ่มเดินลง ดูเดี๋ยวว่าขาลงจะใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงแล้ว จุดวางไม้เท้า โอ้ ถือให้หน่อย ด้วย
กี่โมง
ถือด้วย โมงจริง
เที่ยงเท่าไหร่
เที่ยงสี่สิบสี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ
แรงจะถอย
อ่านอยู่นะ อืม แต่ว่า เหนื่อยมากหมดแรงมาก เข่าระบม สุดๆ แต่ก็ ต้อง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 ลองนะถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้ อีกมันก็เป็นการเอาชนะใจตัวเองเหมือนกัน อยากให้เรามาลองดู คือ แม่งโคตรชันชันจริงๆ ขาขึ้นว่าเหนื่อยแล้ว ขาลงไม่ต่างกันเลย